วัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมอีกแล้วเด้อจ้า พี่น้องสามีข่อยซื้อของมาเซอร์ไพรส์ข่อย โอ้ยข่อยเราตื่นเต้นแล่นไปเปิดกล่องบักไว้หนึ่งลืมถ่ายคลิป ไปเมิงเด้อจ้าไปเมิงว่าผัวข่อยซื้ออีหยังมาให้พี่น้องผัวข่อยฮักข่อยคือหยังเห็นบ่ผัวดีๆแบบนี้ใครๆก็อยากได้แม่นบ่จ้าไปเมิงเด้อจ้าว่าสามีข่อยซื้ออีหยังมาให้พี่น้องอุ้ยตื่นเต้น มาเมิงชิ้นแรกกันเลยจ้ะพี่น้อง ผู้ใดจะโชคดีคือข่อยบ่มีอีกแล้วผัวข่อยดีดี มาเมิงกันเลยจ้ะข่อยเปิดกล้องแล้วพี่น้องจ้ามาเมิงมาเมิงแทนแทนอันดับอันดับแรกพี่น้อง ทิชชู่จ้าเอาไว้ทำความสะอาดอันของครัวของน้ำแบบนี้เนาะจ้าเมืองจ้าอันอันแรกแล้วค่ะ แทนแทนพี่น้องอันที่สองของล้างจาน <laughs> ข่อยฝ้าวเลียนมาเปิดกล่องว่าซานข่อยว่าแต่สามีฉันนี่ต้องซื้อของมาเซอร์ไพรส์วันเกิดฉันแน่นอน แต่ที่ไหนได้พี่น้องฟองน้ำล้างจานจ้ะนี่ นี่ค่ะ แล้วยังบ่หมดจ้ะยังบ่หมดยังบ่หมดนี่จ้า ผ้าเช็ดมือค่ะพี่น้องค่ะ ยังยังยังนะคะยังยังไม่หมด นี่จ้านี่คือถุงขยะค่ะพี่น้องค่ะ ยังค่ะยังค่ะ นี่จ้าสกอตไบรท์ไว้ถูหมอถูยังก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ผัวข่อยดีดีดีค่ะปานใดจะว่า อันนี้ผ้าทำความสะอาดโต๊ะทำความสะอาดครัวอิหยังก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อมาให้บักสองชุดพุ่นเด้จ้า นี่ค่ะ เห็นบ่เป็นห่วงเป็นใยเมียหลอดไฟค่ะหาเทียไฟดับไฟขาดเมียก็สิได้เปลี่ยน สามีข่อยพี่น้อง นี่ที่ขาดไม่ได้เลย โอ้ คือรั่วซึมไปอย่างนี้ โอ้ย สั่งมากกองกระแตกพี่น้องจ๋ามึงสไลด์ค่ะสไลด์พี่น้องสไลด์โอ้ยกองกระแตกซื้อมาให้สิบสองสิบสองขวดพี่น้องสิบสองขวดโอ้ยสามีข่อยฮักข่อยฮักข่อยคักข่อยแน่สกอตใบจ้ะนี่ยังบ่เหมิดยังบ่เหมิดนี่จ้าไม่ไว้โยนลูกบอลให้น้องหมาโคบาจ้ะ แล้วว่าเมียเราตุมุติมิเราก็เลย นี่แหละจ้าซื้อไม่มาให้โยนลูกบอลให้โคบาซื้ออันเดียวบ่พอพี่น้องจ้าซื้อให้สี่อันไหมจ้าสิบ่ให้สามีกุลอยู่บ้านซื่อๆได้นี่สามีเอ้ย อันนี้ก็ผ้าเช็ดมือเลยจ้า โอ้สาดีใจคักคักพี่น้อง ดีใจอีหลีสามีบอกว่า ที่รักเดี๋ยวสิมีของมาส่งเด้อว่าสั่นเธอเธอถ่าเด้อสาพิกุลก็บ่ไปเดินหมาบ่ไปเฮ็ดอีหยังจักอย่างนั่งถ่าอยู่หน้าประตูพี่น้องพอเห็นของมาส่งในใจนี่ดีใจมากๆเลยอุ้ยมันคืออะไร เพราะว่าใกล้วันเกิดเราแล้วเขาอาจจะส่งอะไรมาเซอร์ไพรส์เราแทนแทน แต่บ่แม่นอย่างที่คิดพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอัน อันฟองน้ำเนาะจ้าล้างจานก็ได้ทำความสะอาดห้องนงห้องน้ำได้หมดเนาะค่ะ นี่ก็เป็นผ้าเช็ดหมวกเช็ดมือพี่น้อง สกอตไบรท์ค่ะ นี่ก็สกอตไบรท์แล้วจ้าพี่น้อง มีสำนีแหละพี่น้องเห็นบ่จ้าข่อยโชคดีโชคดีได้จ้าสามีนี่ใจดีใจดี
I need to get some photos.
สามีข่อยใจดีค่ะค่ะพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ความโชคดีของข่อยเด้อจ้าเด้อ จ้าพี่น้องนี่แหละสาวพิกุลกลับมาให้โชคแค่นี้เนาะค่ะ เดี๋ยวจังไดพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า